Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะมาพบกับบูมอีกแล้วนะคะบูมอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ได้เจอกันมากี่วันวะบูมจำได้บูมลงคลิปล่าสุดวันศุกร์ใช่ไหมเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ลงเพราะว่าแบบบูมไปเที่ยวไปลงเรือเนี่ยบูมถ่ายทำ vlog อะไรด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูอีกนานนะกว่าจะได้ลงเพราะบูมอะบูมทำคนเดียวบูมตัดคนเดียวอะบูมแบบมันไม่ทันนะหลาย vlog แล้วเนี่ยตอนนั้นที่ค้างไว้อะเสาร์อาทิตย์จันทร์สามวันอะ <laughs> คือบูมอาจจะพยายามไม่ให้เกินแบบสามวันอะเวลาแบบเออถ้าเราไม่ได้ลงคลิปจริงๆคือ max สุดคือสามวันอะต้องลงอะก็คืออย่างที่บอกคือหว่องกับบูมเวลาไม่ค่อยตรงกันเวลาบูมทำงานหว่องทำงานเวลาบูมว่างหว่องไม่ว่างอะไรเงี้ยบูมก็เลยเลือกที่จะว่าบูมถ่ายคลิปคนเดียวนะคะโอเคก็ดูกันให้จบด้วยนะคะบูมคนเดียวนะอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เออฟังทนทนฟังบูมไปหน่อยเด้อวันนี้บูมมา
Yes.
reaction เพลงเรื่องเมื่อวานของ OG-ANIC feat LAZYLOXY กับ HIGHHOT จะบอกว่าสามคนเนี้ยบูมไม่เคยเห็นเขาร้องด้วยกันหรอหรือแบบนานแล้วหรือว่ายังไงวะบูมไม่แน่ใจว่าแบบเขาเคย feat แบบด้วยกันสามคนเลยหรือเปล่านะแต่ว่าเห็นว่าในคอมเมนต์นะบูมเข้าไปอ่านในคอมเมนต์ใช่ไหมเขาบอกว่าเพลงนี้เคยออกเมื่อกรกฎาใช่ไหมคะแต่ว่ายังไม่มี เอ็ม วี แต่ว่าตัวบูมก็ยังไม่เคยฟังเพลงนี้นะเดี๋ยววันนี้มาดูไปพร้อมๆกันนะคะโกนโอเคค่ะไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะเรื่องเมื่อวานอ้าวลืมใส่หูฟังแป๊บนึงนะรอก่อนโอเคเรามาฟังกันเลยนะคะ เมื่อกี้แวบแรกเหมือนตะกรุดอะไรดู โอ้ยน่ารักอะ ภาพนี้น่ารัก
ต่อให้มีเวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวานไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืม
อืม
มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียวกับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอกไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดินไม่ไหวกูก็แค่เติม like a burn it's alright
ในทุกๆวันกูลืมตาทั้งที่ไม่อยากจะตื่นมาหากไร้ครอบครัวที่เฝ้ารอกูว่านอนต่อจะดีกว่าอยากค่อยๆหลับแล้วหายไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ
อ่า เออ
หรือเพราะว่ามันเริ่มสายไปยิ่งใช้ชีวิตเหมือนยิ่งบาปความคิดที่เคยใสสะอาดถูกสาดด้วยสีที่มืดลงไม่นานคงกลายเป็นปีศาจไม่มีอะไรจะมาเยียวยาได้เลยเว้นแต่บทเพลงอยากหยุดอยากหายไปในวังวนที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์
อืม
ต่อให้มีเวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวานไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ ลืม มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียวกับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก
เอ็ม วี ดีน่ารักเนาะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดิน ไม่ไหวกูก็แค่เติม like a bird ต้องข้ามผ่านสถานการณ์ที่กดดัน บางทีทำให้รู้สึกไม่เป็นตัวเองและหมดหวังทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรทำไมบางคนเขาโกรธฉันแต่ไม่ใช่เรื่องของกูไงเป็นปัญหาของมึงแล้วแหละ
สีสวย
งั้นบางอย่างกูก็ทำโดยไม่มีใครที่เดือดร้อน
อืม อืม
นอกจากมึงคนเดียวเพราะจะโดนเขาจริงมึงเสือกร้อง
อืม
สิ่งที่ต้องการคงเป็นส้นตีน if you want กูนี่อย่าเตะ
อืม
ปลายขามึงจังหรือไม่ก็เตะท้องคนอย่างมึงนี่แม่ง bullshit จัด เข้ามาซักมาเด็กมาอากูได้ไปไทย
เออ
English yeah เอาพี่กวิทมาคลิกและกูไม่สนแล้วว่าใครจะเติงนั่นก็เพราะว่าชีวิตกูแม่งโคตรจะ hurt Go fly และ
เออ
Angry Bird we so high and safety first โอ จี on the floor everybody get turned เวลาเนิ่นนาน
อืม
สุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน ไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืม
คือ มันลื่นหูมากเลยอะ
มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียว กับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดินไม่ไหวกูก็แค่เติม
เอ้ย
like a bird it's alright
เอ้ย เมื่อย้อนเวลากลับไปในความสุขที่ผ่าน มันจะจบไปไวฉันยังสะบดในใจว่าอยากจะหยุดที่อยากเมื่อสัจธรรมและก็คำบางคำมันได้คล้ายกับถูกมีดบาดเมื่อก่อนกูก็เคยอ่อนแอขี้แพ้งอแงกูมันสุดขี้ขาดไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์แต่มันก็ผ่านไปไวกูเคยมีวันที่ดีที่สุดไม่ต่างจากใครๆทั้งหมดที่กูเคยสะบดมันก็เป็นแค่เพียงบางอย่างในใจและกูผ่านมันไปหมดแล้วไม่ว่าจะความสุขหรือความลำบากใดๆบางคนที่จากไปไกลเวลาผ่านไปไม่หวนมาบอกรักฉันกว่าใครๆแต่ทำไมการกระทำมันสวนทางมันเคยเป็นโลกที่สวยงามฉันเคยสุขใจตลอดวันฉันได้เข้าใจเมื่อเวลาผ่านไปว่าไม่มีสุขใดตลอด
อืม เออสุดที่ขาด เออ เออ เออ
ต่อให้มีเวลาเนิ่น
กาล
ชอบนี้
นาน สุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน ไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืม มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียว กับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดิน ไม่ไหวกูก็แค่เติม like a bird it's alright.
อืม โอเค จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกบูมใน recap กันนะคะทุกคน มาเร็วตามมาเร็วๆ